ใบขับขี่ดิจิทัลทำได้เองในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดแอป DLT QR License ซึ่งเป็นแอปของกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมนะครับ ที่ให้ประชาชนที่มีใบขับขี่ตัวจริงอยู่แล้ว ไปสแกนไปลงทะเบียนในแอป DLT QR License เพื่อที่ใบขับขี่ตัวจริงของท่านจะเป็นใบขับขี่ดิจิทัลอยู่ในแอป DLT QR License อยู่ในโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ เวลาไปไหนมาไหนก็ใช้แสดงกับเจ้าหน้าที่ได้ ย้ำนะครับว่าท่านต้องมีใบขับขี่ตัวจริงก่อน เมื่อท่านดาวน์โหลดแอป DLT QR License ก็ทำการสแกนใบขับขี่ตัวจริงกับแอป เพื่อให้มีการตรวจสอบและยืนยันตัวตน เมื่อเรียบร้อยแล้ว ใบขับขี่ของท่านก็จะอยู่ในแอปด้วย เป็นใบขับขี่ดิจิทัล ใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่เวลาเดินทางไปไหนมาไหนได้ครับ